สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน เมื่อนี้ก็วันเป็นวันที่สิบแปดเดือนกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวตามคำเรียกร้อง เอฟ ซี เรียกร้องมาเนาะครับเนาะ แม่ลูกขุดเขาไว้ท้ายทำให้เบิ่งอีกแน่พันว่า
นี่เม็ดละไป
หัวเช่าเจ้าก็ตามใจแฟนคลับคือเก่าล่ะครับผม
ลวกละไปเส้นคันบ่แม่นหยังสิเปลี่ยนเอาข้าวกล้อง
นี่ครับเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่นะครับเด้อตัวลูกเพิ่นขุดเขาไว้เนาะครับเนาะ
โอ้ข้าวหมดแล้วเหลือแต่
ขุดเขาไว้ให้ครับผม
โอ้เหลือแต่นี่บ่
เป็นงัวลูกแรกเด้อครับเด้อ แม่ลูกผมนี่
เออเอามาโลด
ตัวแม่เพิ่นส่งลูกดี ดีบ่ดีกับพิสูจน์เอาเลยครับคุณนะครับตัวลูกเพิ่น เบิ่งเอาเลยครับไปแล้วครับเดือดตามภาษางัวหน่อยตามภาษาเด็กน้อยนะครับ ตัวแม่เพิ่นนี่ลึงคอลึงท้องหลายนะครับเด้อ คุณนะครับลึงคอลึงท้องเพิ่น หลายเป็นหลาย ทั้งย่นทั้งย่อน แม่เพิ่นก็สิผอมแน่เนาะครับเนาะ อ๋อ ครับผม งัวแม่ลูกคมนี่ว่าพูดพร่ำทำเพลงนะครับเด้อเปิดไว้ราคาเก่าเด้อครับเด้อ เปิดไว้เก้าหมื่นห้าพันครับผมส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้อ แฟนเพจแฟนคลับขึ้นมากอยากได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม นี่นะครับงัวแม่ลูกคมนี่ อ๋อเบิ่งไกลๆจักหน้อยครับ เรียกร้องมาจัดให้ครับผมพูดนะครับคมย่นคมย่อนแม่เพิ่น ลูกเพิ่นนี่ครบเครื่องนะครับเด้อ ครบเครื่องเรื่องมดบดเนาะครับเนาะตัวลูกเพิ่นทรงลูกดีครับงัวแม่นี่ พูดนะครับหนังคอหนังท้องเพิ่น หลายเป็นหลายเนาะครับตัวลูกเพิ่นก็ได้ทั้งย่นทั้งย่อนทั้งหนานะครับ มาเพียบพร้อมเลยเนาะครับเนาะคมย่นคมย่อนคมหนานี่มาเบิด ตัวลูกเพิ่น พูดนะครับ เบิ่งเอาเลยครับความสูงลูกเพิ่นนี่ก็ประมาณเมตร ประมาณเมตรยี่สิบเด้อครับเด้อ แต่ว่าแม่เพิ่นนี่ก็ นั่นครับตามสภาพเนาะครับเนาะ จ้อยกับจ้อยกระดอนนะครับผมเอาไปขุนอีกบ่โดนก็สินั่นเนาะครับเนาะ ไปขุนอีกบ่โดนก็สิ มีอาการติดสัตว์ครับโอ้ห่าวแถววะสาวซ้ำน้อยนี่ไหม พูดนะครับงัวห่าวงัวห่าวครับ เวิบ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  อืมงัวเห่างัวเห่าครับ เห่าเทนองัวเห่าคือคือเห่าเทนองัวเห่าโบ้ยหนังเพิ่น เหลือกินเหลือใส่ครับผม เห่าจนว่าหอดคนผิดแล้วครับผม เห่าเทนองัวเห่าคือคือเห่าเทนองัวเห่านะครับ เนี่ยครับแม่ลูกคมนี่นะครับเด้อ เปิดไว้เก้าหมื่นห้าพันบาทส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม เห่าครับเห่า เห่าอีหลีโอล้อนะครับนั่น อ๋อผู้ใดโทรมาอีกเนาะบ้านเนาะมันเลี้ยวก่อน อ๋อ หัวจะเลี้ยวโทรศัพท์ครับผมอ๋อ เบิ่งต่อครับผมขาทกขาถอนหางมกหางดอก หัวเฉาเย้ารับประกันให้นะครับเด้อ หัวแม่ลูกคมนี่เนาะครับเนาะแต่ว่าตัวลูกคนนี้เหลือกินเหลือใส่ครับผม
จุนลูกมันอยู่น้ำแม่บ่ล่ะจุน
แต่ว่าตัวแม่เพิ่นนี่ ก็สิเริ่มมีเมือกออกแล้วเด้อครับเด้อเริ่มเป็นประจำเดือนแล้วครับเนาะ เป็นประจำเดือนแล้วก็บ่โดนครับผมในกินนายเล็งๆเขานี่บ่เหลือครับทั้งมีอาการติดสัตว์เนาะครับเนาะ
หมอหมอมาบ่ทัน
อืม เตรียมถ้าคัดพอพันธุ์ได้เลยครับนี่แม่นี่ คุณนะครับเรื่องคอเรื่องทองเพิ่นหลายเป็นหลายย่นเป็นย่นย่อนเป็นย่อนเนาะครับเนาะ ในด้านเฉดสีเพิ่นบ่มีแนวแต่งแต้มนะครับเด้อตัวแม่เพิ่นก็ได้ ตัวลูกเพิ่นดื้อตามภาษางัวน้อยนะครับผม สามสี่เดือนเนาะครับเนาะสี่เดือนนี่นะครับผม สี่เดือนค้าอยู่นี่เพิ่นนะครับ ถ้าเพิ่นอุดมสมบูรณ์แน่เนี่ยแม่เพิ่นก็สิบ่เหลือแล้วครับทั้ง มีอาการติดสัตว์นี่เพิ่นก็สิย้อนว่าจ้อยกระจ้อยกระด้อนะครับผม คือหมอลำสิ่งลำนี่เนาะครับเนาะ จ้อยกระจ้อยกระด้อนะครับ หอยกระนี่กระด้อย้อนเหลาบ่นี่มันว่าบ่มีแฮงนะครับเด้อเพิ่นบ่มีหญ้าเนาะครับเนาะ สาเหตุก็ได้ ก็มีตั้งแต่พุ่นนะครับ มอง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 ตานะครับไฟไก่ฟางนะครับเนาะมีแต่เพียงนะครับ อยู่กลางทงไห้ทงนาก็ได้พุ่นนะครับเบิ่งเอาเลยครับผม มีแต่เพียงนะครับเนาะ อยู่นี่ก็มีเพียงคือเก่าครับผม อาหารหลักของงัวก็คือมาม่านะครับช่วงนี้ มาม่าของงัวนะครับเนาะก็คือเพียง นี่ครับแม่ลูกคมนี่ ความสูงแม่เพิ่นนี่ร้อยสี่สิบห้าแต่แต่ร้อยห้าสิบพุ่นละครับผม ร้อยสี่สิบห้านี่มีแน่นอนเนาะครับเนาะหัวเฉาเจ้ารับประกันให้ครับผม แต่ว่าที่สำคัญก็เพิ่งได้ลูกแรกนะครับเด้อ
เปิดราคาออกไปเหรอ
เปิดเลี้ยวเปิดเลี้ยว เมื่อลืมเปิดสองสามเทียเด้อ เอฟซีเรียกร้องมาหลายลืมมาได้เดี๋ยวเพิ่นคอมเมนต์มาว่าต่อว่าอีก เอาครับย้ำราคาอีกทีหนึงก็ได้ครับผม เปิดไว้เก้าหมื่นห้าพันนาะครับเนาะ
เอาไว้มื้อนั่น
แม่บ้านเพิ่นเซลมาครับผม <laughs> เปิดราคาเนี่ยแหละเจ้าเพิ่นว่า
มื้อนั่นเปิดแปด
หางเทียก็หางเทียก็ลืมหางเทียก็จักจังได้บุเจ้าก็ได้ว่าซั่น เบิ่งไปเบิ่งมาข่อยแล้วก็หนหวยคือกันว่าซั่น
เปิดได้หวาน
เอาละครับผม คลิปนี้แฟนเพจแฟนคลับก็คือเบิ่งอย่างจูใจเนาะครับเนาะ หัวลูกแรกนะครับนี่ลูกตัวที่สองตัวที่สามพุ่นละครับจังที่เสาใหญ่เสายาวเสาสูงเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปสำนี้นะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ แฟนคลับแฟนเพจ เอฟ ซี สุขุทุกคนที่ติดตามคลิปฮั้วเฉ่าเย่าอยู่เนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็สิจบคลิปไว้สำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ จูใจเนี่ยเนาะครับเนาะ
ลูกลูกมันอยู่นำแม่บ่ ลูกมันอยู่นำแม่บ่